โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวของ TikTok นะครับแบบง่ายๆนะ ก็สำหรับใครที่ต้องการเพิ่มนะครับ ก็ให้ไปที่หน้า Google ได้เลยนะครับ แล้วก็search คำว่า like-KM นะครับผมก็จะเจอเว็บไซต์ LIKE-KM ด้านบนสุดนะครับ ก็ สามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะครับนี่นะ หลังจากเรามาหน้าเว็บไซต์นะครับ ก็ใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ ก็สามารถกดสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่นะกดเข้าไปรอบหนึ่งครับ แล้วก็ เว็บไซต์จะให้กรอกชื่อผู้ใช้นะครับ ก็อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านก็กรอกให้ครบถ้วนนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะครับงั้นจะไม่สามารถกด สมัครสมาชิกได้นะครับ หลังจากเราสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านที่เราฝากไปเมื่อสักครู่มาใส่ใน2ช่องนี้นะครับ แล้วก็จดจำรหัสไว้ด้วยก็ได้นะเผื่อลืมนะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบได้เลยนะ หลังจากเรามาหน้านี้นะครับ ก็ให้ทุกคนไปดูคำว่าหมวดหมู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการเพิ่ม ที่เราต้องการปั๊มได้เลยนะครับ จะมีพวกเฟซนะ IG TikTok YouTube นะครับ ก็สามารถเลือกใช้ได้นะ ผมจะเลือกเป็นบริการดีสุดแล้วกันนะครับ บริการแนะนำของ TikTok ครับ ตัวนี้กดเข้าไปแล้วก็ เลือกบริการอีกรอบนะครับ ผมจะมาปั๊มวิวก็กดเลือกปั๊มวิวนะครับ ตรงนี้นะ นี่นะ2บาทต่อ 1,000 วิวเท่านั้นนะครับ ถูกมากนะครับ ตรงนี้ก็กดเลือกได้เลยนะครับ ในส่วนของคำอธิบายก็ให้ทุกคนอ่านก่อนสั่งซื้อทุกครั้งนะครับ ตรงนี้ ในส่วนของลิงก์นะครับ ให้เราไปที่หน้า TikTok ของเองได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกคลิปวิดีโอที่ต้องการเพิ่มยอดวิวนะครับ ผมจะเลือกเป็นคลิปนี้นะ ทุกคนคลิกเข้าไปรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเจอลิงก์ด้านบนสุดนะครับขอให้ทุกคนคัดลอกมาได้เลยนะครับ นี่นะ เอามาวางส่วนของลิงก์นะครับ นี่เรียบร้อย เลือกปริมาณที่เราต้องการเพิ่มนะครับ ผมจะ test สัก 1,000 วิวแล้วกันนะ ตอนนี้ผมก็มี 2,600 วิวนะครับ ตอนนี้นะ ก็เพิ่มอีก 1,000 วิวนะครับ กดสั่งซื้อเลยนะ หลังจากเราสั่งซื้อแล้วครับ ระบบเวลาคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนไปที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยครับ แล้วก็เช็คสถานะนะครับ ตรงนี้จะมีบอกอยู่นะ ก็สามารถรอขึ้นได้เลยนะครับ ส่วนของเครดิตนะครับ ใครที่ยังไม่มีเครดิตนะครับ ก็สามารถเติมเงินก่อนได้นะครับ ตรงนี้นะ กดเข้าไปเติมเงินนะครับ แล้วก็เลือกช่องทางที่เราต้องการเติมเงินนะครับ มี3ช่องทางให้เลือกนะ สแกน QR Code นะครับ True Money Wallet แล้วก็ซองเปา Wallet นะ ใครสะดวกช่องทางไหนสามารถเติมช่องทางนั้นได้เลยนะครับ อันนี้ บริการทั้งหมดก็สามารถเช็คได้ที่นี่ครับ จะมีพวก rate ราคาขั้นต่ำสูงสุดบอกทุกบริการนะ ก็ให้ทุกคนมาเช็ค rate ราคาอะไรตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการติดต่อแอดมินนะครับ สามารถติดต่อแอดมินผ่านทาง ตั๋วนะครับ หรือว่าหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ สามารถแจ้งเติมเงินไม่เข้ายอดไม่ขึ้นสามารถแจ้งได้เลยครับ ใครที่ยอดไม่ขึ้นนะให้ใส่เลข รหัสไปด้วยนะครับ ตรงนี้นะ นี่นะครับ ตรงนี้ให้ใส่แจ้งแอดมินไปด้วยนะครับ ตรงนี้ ครับผม ตอนนี้ก็มี 2,698 วิวนะ อันนี้ยังไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะตัดมาตอนที่ยอดวิวมันขึ้นเลยนะครับ โอเคผมก็ตอนนี้ผ่านมาประมาณ 2-3 นาทีนะครับ ยอดวิวก็ขึ้นมาเป็น 825 วิวนะครับเมื่อกี้ก็มีประมาณ 2,600 วิวนะ อันนี้แถมมาประมาณ 200 วิวนะครับ ปั๊มไป 1,000 วิวนะสำหรับใครที่ต้องการเพิ่มยอดวิวของ TikTok นะครับ ก็สามารถค้นหาคำว่า LIKE-KM ใน Google ได้เลยนะครับ หรือว่าจะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะครับที่ผมจะทิ้งไว้ให้นะ วันนี้ผมก็ขอตัวก่อน สวัสดีครับ